นี่ มาพร้อมความบันเทิง โอ้ ฉายรัศมีมาแต่ไกล ทีเด็ดของเรา ตำนานสายหัวสายแปรดครับนี่รถเท่าแก่อูด แกจะเข้าฟังไหนครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเท่าแก่อูดนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าแกจะเข้าฝั่งไหนนะ เดี๋ยวเราแกะเลยอ่านเกมก่อน อ่ะเดี๋ยวแกอ่านเกมแกจะเข้าฝั่งไหนนี่ ฝั่งนี้นะพี่น้อง มาดูครับกันตอร์เฮฟแน่นอน ด่านข้างหน้าอย่างโหดเลย เอาสับเกียร์หนึ่งก่อน โอ้ ควันดำควันดำ อืม อ่ะเดี๋ยวเสร็จผมก็จะได้เดินทางกลับกับตะแกอุ่นนี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ อ่าเกือบบ่ายโมงครับเดี๋ยวได้ไปพักเที่ยงทานข้าวครับ เดี๋ยวเทเสร็จก่อนนะ โอ้ อย่างโหดครับช่วงจังหวะถอยเมื่อกี้ โอ้โห อืม ลื่นลื่นลื่น ไหนลองน้ำมาหนึ่งครับ อ่ะออกตัวเปล่าบ่ ติดฝา อ๋อหมดแล้วหมดแล้วครับ เอาเอาให้หมดครับพี่น้องนกแก้วไม่งับครับ เอาเกยออกก่อน กลับแล้วรอบสามโมงฮะ รอบสามโมงฮะครับ เอาน้ำลงเดี๋ยวพอกลับเดี๋ยวนี้ อ่ะไปชมช็อตต่อไปนะพี่น้อง โอ้ มาถึงที่เทแล้วพี่น้อง มาถึงก็สะเทือนเลย โอ้ เมื่อกี้ก็ขึ้นรถมากับตะแกอูดครับ ตอนทางเข้ามาในสะเทือนนะพี่น้อง โอ้ ดินเปียกดินเปียก ทางก็โหดครับนี่ โอ้ ถึงขั้นยกดำวิ่งแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ เอา ดูกันต่อไปครับ งานเทลั่นลั่น เจ้าร็อก พุทโธข้างหน้า โอ้โห ต้องส่งออกนะพี่น้อง เสียเต้ว่าไง แต่รถเสียตีนี่ พลังสายโหนนี่ ไม่น่าจะเอาอะไรเขาอยู่ครับดูไปแล้ว ใช่หรือไม่ ประสบการณ์ประสบการณ์ ลุมอยู่ไม่อยู่ โอ้ ส่งถึงบันไดบ้านเขาว่าอย่างนั้น อุ้ย หอนจัดหอนจัด เสียงหอนเพราะมาก หม้อก๋วยเตี๋ยวสี่ใบ น่าจะประมาณแปดนิ้ว เอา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  มีเลื่อนมีเลื่อนนิดหน่อย โอ้ <coughs> ขึ้นมาในห้องเอตะแกอูดนี่ทำไมเย็นแท้โอ้ไอเลย อ่ะเดี๋ยวรอคันต่อไปเข้ามาครับ สวัสดีทักทายด้วยครับฝั่งนี้ ตอนนี้มาที่เทแล้วพี่น้องแถวแถวบ้านบ้านสวายครับ ออกจากกันตรงมา ขึ้นมาจากบ่อก็ประมาณสองกิโลครับมาถึงตรงนี้นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาชมคันขาวครับ อ๋อ เข้ามาในจุด ด่านหนืดแล้วพี่น้องด่านแรก ผ่านครับด่านแรก เอาแกจะวนเทตรงไหนครับนี่ น่าจะมาฝั่งนี้เนาะ หรือว่าเทฝั่งนู้นครับอุถอยเทฝั่งนู้นเลยเอาแบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องลีลาเยอะเอาแบบง่ายๆครับปลอดภัยต่อรถของเรา <laughs> เดี๋ยวเราติดตามชมว่าจะมีคันไหนโชว์ช็อตเด็ดให้ดูครับพี่น้อง แต่ว่าเส้นทางนี้ไม่ธรรมดาเลย โอ้ถ้าวันนี้ฝนตกมานี่พรุ่งนี้น่าจะวิ่งยากเลยนะครับผมว่านี่ อืม อ่ะสบายสบายครับ หม้อใหญ่หม้อใหญ่ โอ้ เท่าไหร่นี่สิบสี่นิ้วป่ะ ถึงไหม ฮะเดี๋ยวตามกันต่อไปครับพี่น้อง มาแล้วครับผม จะรอกสายหอน คันนี้นี่ วิ่งผ่านหมู่บ้านผมนี่หอนสะเทือนหมู่บ้านนะน้อง พลังหอนเขานี่ โอ้ โอ้สับหน้าแรกเลยบ่ เดี๋ยวฟังเสียงท่อครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาผมบอกเลยคันนี้ สีวิเศษ หอนยาวมากหอนยาวมาก อืม อย่างเพราะไหมน้อง เอาถอยสับหน่อยครับ รถดำก็ต้องอ่านเกมเอาเองครับนี่ที่เทนะพี่น้องไม่มีดัมแมน เพราะว่าแดดร้อนจัดมากไม่มีใครมายืนหรอกนี่ <laughs> ท่อเองเลยอย่าท่อเนี้ยท่อเองเลย ไม่ว่ากัน ขออย่าติดลมก็พอครับนี่ไม่มีรถไถมาจอดเลย โอ้ อืม อู้ยังหล่อดิพี่น้องร็อกกี้คันนี้ มีลู่ลมด้วยข้างบนแล้วก็หมวกครับ เบาๆ สติ๊กเกอร์ด้านหน้า ประธาบอกว่า สีวิเศษนะพี่น้อง โอ้หล่อครับหล่อ น่าจะจัดจานยันน้องขนวะ คันนี้เอ๊ะไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะอยู่น้องขนแหละ ฝั่งฝั่งจอมพระอะไรพี่น้อง ฮะเหลือคันไหนครับเดี๋ยวตามต่อไปนะพี่น้อง